อะไรสักหน่อยเป็นยังไง วันนี้แขวนพระอะไรมาด้วยอ่ะ
ท่านที่มาถึงแล้วรอสักครู่นะเดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
วันนี้เขามีพิธีปลุกเสก ขุนแผนผงพายกุมาร
อ่า
เก้าอี้มาเสริมนะครับ
แต่ผมเอาขุนแผนมาเข้าพิธีด้วย
นะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็
พายแก้วมหาเศรษฐีเนี่ยนะ
พายแก้วมหาเศรษฐีครับ
ใกล้จะได้เลิกเป็น
อ๋อ
นะฮะใครที่ไม่มีรุ่นนี้นะผมบอกได้เลยนะ
มงคลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ
อ่า
ก็สามารถ
อ่า
ติดต่อได้
อ่า
ทางโซเชียล
ที่ไหนผมก็ไม่รู้
ต่างๆหนังสือพิมพ์นะครับก็
ที่อนุชา
<laughs>
ผู้สื่อข่าวก็มา
แหละนะ
เออ
ถึง
สวยครับ
สวยเนี่ย
ยุวัฒน
นี่เนื้อเขียว
สวยมาก
มณฑล
ซะด้วย
นะครับ
ที่สามารถพยัคฆ์อรุณก็มีนะ
89 ปีเมื่อคืนใครโชคดีบ้างไหมฮะหวยลาวเมื่อคืน
อ๋อ เนื้อนี้เห็นว่านะหลวงพ่อช้าง
นะ 89 ตรงๆนะ
โอ้โห
อืม
ตั้งใจมาก
หลวงพ่อบอกว่า
อ่า
ตั้งใจมากหลวงพ่อช้างเวลาทำ
ปีนี้
อ่า
อะไรตั้งใจมาก
มาฉลองอายุเลยนะ 89เพราะว่า
อ่าอ่า
เขายังบอกเลยว่ารุ่นนี้
นะถูกไปหลายคนนะเมื่อวาน
น่าติดตัวไว้
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้นะว่า
นะงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะใครมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอก 90
21 เกจินะฮะที่ปลุกเสกนะฮะ
อ่า
นะอายุเท่าไหร่90หลวงพ่อไม่เคยบอก 89
แล้วฝากติดตามหลวงพ่อทวดด้วยนะผมบอกก่อนนะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณใจแอน
นะ
ครับผม
เนี่ยใจแอนเชิญ
ที่เรียก
เดี๋ยวเรา
ยิ้มมา
ว่าที่หลวงพ่อ
ไปดูพิธีบวงสรวงกันครับ
ครับ
ทำการใช่ไหมฮะ